ไปฆ่าสีชมพูก่อน เผื่อจะได้ได้ ฆ่าไม่ได้อีก อ๋อเราต้องได้คนมาก่อน เฮ้ยสีชมพูแย่งคนละแน่สีชมพูต้องตายชมพูต้องตายชมพู สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้า Channel ค่ะ จะพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Pal ไอ โอ ค่ะ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย
เลย เย้
เย้ ไปฆ่าสีชมพูก่อน เผื่อจะได้ได้ ฆ่าไม่ได้อีก อ๋อเราต้องได้คนมาก่อน เฮ้ยสีชมพูแย่งคนละ ไม่ สีชมพูแย่งคนทำไมไม่รู้ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ สีชมพูสีชมพูสีชมพูไอ้ สีชมพูสีชมพูสีชมพูนี่แน่สีชมพูต้องตายชมพูต้องตายชมพู สีม่วงตายด้วย นี่ดิ ว่า เก็บสีชมพูไม่ใช่เก็บสีม่วงได้แล้ว yes ชนะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกไหมคะ
มา
ถ้าสนุก
ไป
ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์
ไป
เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฟ้าด้วยนะคะติดตามชมคลิปใหม่ๆน้ำฟ้าได้เลยค่ะ
มา บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย